สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆ ไปเดินดู ดอกไม้สวยๆ ที่บ้านสวรรค์บนดินนะคะ แอบหยุดนิดนึง คนที่อยู่ตรงข้ามบ้านนุชนะคะ ที่เขาเป็นเจ้าของบ้านดอกกุหลาบสีส้ม เขาขับรถเข้ามาพอดี ก็เลยแวะทักทายนุชนิดหน่อย อ้าวถึงไหนแล้วเนี่ย ลืมเลยนะคะ คือนุชจะพาเดินไปดู ดอกไม้สวยๆ ที่บ้านสวรรค์บนดินนะคะ โดยเริ่มต้นจากบริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านเลยเพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ บ้านนี้เขาก็ มีต้นแอปเปิลเล็กๆ แต่ว่า ดอกก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เมื่อกี้นุชว่าจะพูดอะไร นุชก็จำไม่ได้นะคะ เพราะว่า คนที่เป็นเพื่อนบ้านนุชเข้ามาทัก ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็นึกออกเอง นุชพาเดินไปจนถึงเลยก็แล้วกันนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือ บ้านสวรรค์บนดิน ที่นุชเคยพามาดูเป็นประจำ ดูแล้ว สดใสสวยงาม มากกว่า ตอนช่วงหน้าหนาวเยอะเลยนะคะ จะเริ่มที่ ตรงไหนก่อนดี เริ่มจาก ฝั่งขวามือนี้ก่อนนะคะ ดูดอก สี ม่วงๆเล็กๆนี้ก่อน นี่ค่ะ สีม่วงๆเล็กๆ มีเยอะด้วยนะคะ หลายต้นเลย แต่ว่าจะเดินยังไงที่ นุชจะไม่ มาบังกล้องนะคะ แล้วก็มีสี เหลือง ดอกสีเหลืองตรงนู้น ดูสีม่วงดอกนี้บ้าง เขาก็มี ดอกสีขาว ที่ เพิ่งจะเริ่มออกมา อวดโฉมความงาม มีหนึ่งดอก โอ้สีขาวนี่สวยนะคะ น่ารักมากๆเลย มาดูฝั่งนี้บ้าง มีดอกสีเหลือง สีเหลืองตรงนี้ แล้วก็ดอกสีส้ม อุ้ย ดอกสีส้มอันนี้เหมือนที่บ้านนุช ก็มีนะคะ ที่อยู่ตรงหัวหัวมุมบันได นี่ก็จะเป็นดอกสีเหลือง ดอกไม้เหล่านี้นุชเคยเขียนชื่อไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ที่บ้านนุชก็มีแต่ว่า ไม่เยอะเท่านี้นะคะ อืม ดอกสีชมพูนี่ น่าจะเป็นชนิดเดียวกับ ที่นุชปลูกอยู่ตรงกลางระหว่างบ้านนุชกับบ้านลิซ่านะคะ ดูช้าๆ จะได้ซึมซับความงามนะคะ สีสวยจริงๆนะ นุชขอวนอีกรอบนะคะ มันสวยอะ อยากดูนานๆ มีสีชมพูตรงนี้อีก ดอกไม้ชนิดนี้ ไม่ค่อยมีกลิ่นหอมนะคะ นุชไม่ได้กลิ่นเลย แต่ว่านุชจะบอกว่าปลูกแค่ครั้งเดียว แล้วก็โตเองทุกปี คือดูดอกชนิดเดียวกัน ไปทีเดียวก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนไปดูดอกอื่นบ้างนะคะ ดูสีขาวบ้างนะ อืม สวย ช่วงก่อนหน้านี้ ฝนจะตกบ่อยค่ะ แล้วพอแดดออก ดอกไม้ก็แข่งกันบานใหญ่เลย ถ่ายย้อนลงไปข้างล่างแบบนี้ สวยดีนะคะ เดี๋ยวนุชจะเดินยังไงดี เดินอ้อม ตะกร้าดอกไม้เขาไปก่อน สีเหลืองตรงนี้เขาก็มีนะคะ ดูสีเหลืองก่อน ดูใกล้ๆไหม ดูตรงไหนต่อดี โอ้โห นุ้น เอ๊ะ ต้นนี้ต้นอะไรเอ่ย สวยมากเลย เหลืองเหลืองดูสิ ต้นนี้ปีที่แล้วนุชไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเนี่ย นุชก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ย อันนี้เป็นวัชพืชต้องถอนทิ้งค่ะ แต่ว่าดอกเขาก็น่ารักดี สีเหลืองสวยเป็นพุ่มเลยนะคะ ดูด้านบนบ้าง นุชก็พาเดินดูดอกไม้บ้าง ชมวิวบ้าง คุยกันไปนะคะ เป็นการพักผ่อนวันหยุดสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ชอบดอกไม้สวยๆ ก็มาติดตามช่องของนุชได้นะคะ ส่วนมากแล้วนุชก็จะเน้นที่ดอกไม้ บางครั้งก็อาจจะมีเรื่องสนุกๆอย่างอื่น มาลงคลิปให้เพื่อนๆดูบ้าง แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นดอกไม้ดูกันไปคุยกันไปโหสีเหลืองนี่สวยๆ ดอกสีนี้ของเขานะคะ เยอะมากๆเลยค่ะเนี่ย เป็นพุ่มสวยจริงๆเลยค่ะ นุชกำลังคิดอยู่ว่า จะเดินวนไปทางไหนดี อยากให้ดูใกล้ๆเลย ถ่ายแบบยาวๆบ้างนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เท่าที่เห็นอยู่ตอนนี้เขาก็มีดอกไม้ประมาณนี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวถ้าที่บ้านนี้เขามีดอกไม้สวยๆออกมาเพิ่มอีก นุชจะพามาดูนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เจอกับนุชคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด